สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ลุงแอพามาหาซิดปากกาครับผม นั่งเรือซิดคือเก่า มาลองมึงครับ เดือนธันวาป่ามันจะกินบ่ กลับมา สายเนี้ยครับผม หมายกับน้อง บ้าน พันพร้าวครับผมบ้านหัวทรายบ้านพันพร้าว เขตอำเภอศรีเชียงใหม่ครับผม กลับมาลองเบิ่งว่า จะมีตัวป่ะล่ะ เอาคอยติดตามครับผม นั่งซิดนี่จักหน่อยก่อน ใส่เหยื่อกุ้งครับผม ใส่เหยื่อกุ้ง มาแล้วครับผม ปากกาครับผม ตัวงามอยู่ ใส่ได้ครับผม โอเคอยู่ ต่อครับ หย่อนไม้ครับ มาแล้วครับตัวที่สองครับผม ตัวที่สอง มีแต่ใส่น้อยเนาะ เสียบเนื้อกันครับผม เหยื่อกุ้ง ดึงแล้วครับผมดึงแล้ว ตัวที่สามครับผม โอเคครับ ไม่ครับผม คือมีแต่ใส่ จิ๋วเถอะเนาะใส่น้อยเถอะเนาะ ไม่ครับไม่ ตอดแล้วครับผม ตอดแล้ว ลาก เงียบเลยพี่น้องเลย เงียหล่อนครับผม อ่ะไม่ ดู มีอีกบ่ บ่ตอดอีกพี่น้องเอ้ย ย้ายไม้ครับผม ไป ย้ายไม้ย้ายไม้ ไปเรื่อยๆครับผม ไปเบิ่งไม้ ข้างกอไผ่ของมึง เพราะว่า เที่ยวที่แล้วมาก็ได้อยู่นี่แหละครับผมข้างกอไผ่ มีแต่ไส้ใหญ่ ลองเบิ่งดูครับผม มีตัวปะล่ะนี่ มีตัวไหม เอาละครับผมมาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้วย่อน แต่ใส่จิ๋วครับผม เอา ออกไม่ดอก มีแต่ใส่จิ๋วบ่ ใส่ใหญ่บ่มีบ่ ใส่ใหญ่มีบ่มีบ่ เอ้าใครวะ ลงแล้วครับผม มีบ่ใส่ โอ้ยของพี่น้องเอ้ยออกละ ตอดแล้วครับผม ย้ายไม้ไหมครับผม ของ เข้าไปต้องก่อไผ่ลองเบิ่งกัน ก่อไผ่ นี่ละ เอา นี่ละครับผม เข้าในบ่ได้ นะครับผม เข้าในบ่ได้ครับผม ใกล้ๆเนี่ย จนหัวเรือ ตัวพอ หย่อนไหมครับ แถวกอไผ่ มีตัวบ่แถวนี้ บ่มีตัวครับผม ใหญ่ไหมใหญ่ไหม เรื่อยๆครับผม บ่ตอดครับผม ข้ามฝั่งข้ามฝั่ง ลงหมายฝั่งหนึ่งครับผม คูกลาง พาสิทธิ์กลางน้ำลงเบิ่งครับผม ตัวบ่ มันเป็น ต้นไม้ลาบตายครับผมอยู่นี่ ตายกลางน้ำ จะมีตัวตอดบ่ มาแล้วครับผม ใส่งาม ใส่งามครับ หย่อนไหมครับผม กลางน้ำเลย แต่ว่าเป็นต่อไม้ยราบอยู่นี่ รุ่นครับ มีตอดบ่ มีตอดอีกบ่ เอ้า มาแล้วครับ ใส่งามครับผมตัวนี้ ใส่งามใส่งาม ใส่ใหญ่มาหน่อยนึงครับผม เอาโอเคครับ ไม่ครับผม ตีน้ำจังหน่อย เรียกปลาเรียกปลา ปลาโดกระไรครับผมน้องนี่ เอาละตอดแล้วครับผม ถิ่มลงไปตอดเลย อยู่บ่ล่ะ อยู่บ่ ตอดเล่นซื่อๆ มันเป็นเหยื่อเบิดบ่ ยังบ่เบิดครับผม ไม่ ตอดบ่ตอดบ่บัดนี้ รอรุ่นครับผม มาแล้ว ใส่งามครับ มาอีกแล้วครับผม ใส่งามใส่งาม นี่ครับผม ดีบมาแล้วดีบแล้วครับผม ดีบแล้วมาแล้ว ตัวหนึ่งครับผม มาแล้ว มาแล้วมาแล้วใส่ใหญ่ครับผม โอ้ตัวนี้ตัวงามครับ สวยครับผมตัวนี้ โอ้ โอ้ไวขนาดพี่น้องเอ้ย ดีปั๊บเลย โอ้เกือบตกประทันครับผม มาอีกตัวแล้วครับผม หย่อนไม้ครับผม ตีน้ำจังหน่อย ตอนรุ่นครับ มีตัวอีกป่ะ รีบตอนไหนนะพี่น้องเอ้ย มาอีกตัวแล้วครับผม เอา เงียบแล้วครับผม ง่ายไหม เป็นไม้นี่ครับผมไม้ต้นหน้าใกล้ๆนี่ ลองมึงไม้นี่ครับผม อยากไม้ตะกี้อยู่หันครับผมปลายกันเบ็ด ไม้นี้ลองเบิ่ง ตัวก็ รอรุ่นครับผม มาแล้วครับผมตัวนี้ตัวแรก ใส่ใหญ่เลยครับ มัน ตอดแล้วครับผม ตอดแล้วโอ้โห อยู่ครับอยู่ โอ้ยบอกว่าอยู่ครับผม ครับผม ตัวน้อยพี่น้องเอ้ย ตัวน้อยตัวน้อย ไม่ครับผม ไม่ครับไม่ เรือกับใครอยู่ครับผม มันอยู่แล้วครับผมอยู่แล้วอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยอยู่มาแล้วใส่สวยครับผม สวยงามๆครับผม ครับ ไม้นี่ก็เป็น หนองบ้านหัวไซนะครับผม ไม้นี่ก็เคย มาสิทธิ์ จากคลิป ที่ผ่านมาครับผม ครับ นี่ละบรรยากาศครับผม ริมฝั่งหนอง ทางนี้ก็ย้อนแสงเลยนะครับเด้อ ครับ ครับกลับมาเบิ่งผลงานเฮาครับผม นั่งสิทธิ์มาเล่นมา ก็เบิ่งผลงานเฮา ใจเบิ่งครับผม ใจเบิ่งผลงาน นี่นะครับเด้อ นั่งเรือสิทธิ์มากับ ช่วงประมาณ บ่ายโมงบ่ายสองโมงครับผมบ่ายโมงกว่าบ่ายสองโมง ครับกำลังสิเล่นมา ครับผม งาม ก็ได้อยู่ประมาณ 2 โลครับผม ประมาณ 2 โลครับ ก็แม่งามอยู่ นี่ครับผม เห็นเนาะ ครับ ก็ได้หลายอยู่ครับผม ครับ กะหมายนี่ก็นานๆมาครั้งหนึ่งครับผม นานๆมา สิลองมาลองเบิ่งครับว่าเดือนธันวาเนาะ ช่วงอากาศเย็นๆปลาจะกินบ่ครับ เรือผมครับ เรือสีแดง ริมฝั่ง ทุกทีผมนั่งสิแถวนั้นครับผม ครับ กะพ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ผมก็จะเอาขึ้นแล้วครับผม ก็ได้พอกินแล้ว เอาครับ จากกันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ